ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของคาวากิในการเตรียมแผนพัฒนารถมอเตอร์ไซค์บิ๊กสกูตเตอร์รุ่นใหม่ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาผมได้มีการวิเคราะห์สถานการณ์ให้คุณผู้ชมทราบไปแล้วครับว่าอย่างเร็วที่สุดก็คือปลายปีนี้ที่คาวากิจะสามารถเปิดตัวบิ๊กสกูตเตอร์เข้าสู่ตลาดเมืองไทยได้หรืออย่างช้าก็คือในช่วงปีหน้า โดยบอกคุณผู้ชมเพิ่มเติมครับว่าถ้าคาวาซกิจะกลับมายิ่งใหญ่ในตลาดเมืองไทยอีกครั้งต้องพยายามที่จะพัฒนาบิ๊กสกูตเตอร์ให้มีจุดเด่นที่เหนือกว่าคู่แข่งขันรายอื่นๆยกตัวอย่างเช่นติดตั้งอัพไซด์ดาวหรือใส่ดิสเบรกหน้าคู่เครื่องยนต์ต้องไม่ต่ำกว่า3 5 0 c ซีซีแต่ก็มีคุณผู้ชมหลายท่านคอมเมนต์ว่าคาวาซกินั้นต้องพัฒนาเครื่องยนต์4 0 0ซีซี เพื่อเกทับคู่แข่งทุกค่ายในขณะนี้ซึ่งผมเองก็เห็นด้วยนะครับเพราะว่าการจะกลับมาแจ้งเกิดและสร้างปรากฏการณ์ครั้งใหม่ให้กับวงการมอเตอร์ไซค์ของเมืองไทยเาาสกติต้องช็อคไพรซ์และช็อคโปรดักต์สร้างความแปลกประหลาดใจที่เหนือกว่าคู่แข่งวันนี้ผมเลยนำภาพของ k i m c o Exciting VS400 มันคือบิ๊กสกูตเตอร์ในคลาส 400cc รุ่นล่าสุด ที่คิมโก้เปิดตัวไปในไต้หวันช่วงปีกว่าๆที่ผ่านมามันใช้เครื่องยนต์สูบเดียว4วาลวระบายความร้อนด้วยน้ำปริมาตรจริง3 9 9 6ซ c, c เรียกได้ว,ว่าซ cc มาเต็มซึ่งถ้าหากว่าคาวสกิน,นั้นจะเอาเครื่องยนต์ของคิมโก้มาพัฒนาใส่บิ๊กซูตเตอร์ของตัวเองเพื่อความรวดเร็วในการพัฒนาก็สามารถทำได้อย่างไม่ยากเย็นนัก เพราะว่าในอดีตที่ผ่านมากว่า10ปีที่แล้วคาวาซกิก็ได้ให้คิมโก้เป็นผู้ผลิต J300-J125 ออกสู่ตลาดในยุโรปโดยใช้เครื่องยนต์ของคิมโก้นั่นเองครับเพราะฉะนั้นมาคราวนี้ถ้าคาวาซกิใช้แผนเดิมเพื่อไม่ให้เสียเวลาในการพัฒนาเครื่องยนต์ขึ้นมาใหม่ก็เอาเครื่องยนต์ของคิมโก้ e x c i ซ i n g VS 4 0 0คันนี้มาใช้แล้วดีไซน์รูปแบบให้มีความทันสมัยสวยงาม ความจริงแล้วเจ้า exciting vs400 คันนี้ก็มีดีไซน์ที่เฉียบคมและเร้าใจไม่แพ้ Honda f o r z a 350หรือ Yamaha XMAX Connected จุดที่โดดเด่นก็คือการใช้เรือนไม่แบบ TFT และมีดิสเบรกหน้าคู่คาลิปเปอร์แบบเลด d นเม o าส์แต่ว่าชกอัพหน้าเป็นเทเลสโคปิกธรรมดาไม่ใช่อัพไซด์ดาวถ้าหากว่าเขาาสกิ จะนำโครงสร้างพื้นฐานก็คือเฟรมตัวถังเครื่องยนต์ช่วงล่างของ Exciter V.S.400 คันนี้มาปรับดีไซน์ใหม่ให้เฉียบคมมากยิ่งขึ้นผมก็เชื่อว่าจะสามารถต่อสู้กับ Honda Yamaha หรือแม้แต่ Sontest ได้อย่างแน่นอนครับเรื่องราวของคาวาซกิกับการพัฒนา Big Scooter จะเป็นอย่างไรเราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ